เดี๋ยวดูก่อนว่าคันยังไง หมดแตกห้างบาทเลย
กูเอาอันนั้นไปไหนวะ
เอาอะไร เอาอยู่นั่นไง
ขึ้นหนาว
ไหนล่ะ
รถอุปกรณ์หนึ่งสองศูนย์เมทา
ฮะ มีคนเจ็บไหม โอ้ยว่าไป ใช่เหรอคุณครับ
มาแนวสองเมทา
สอง
เส้นไปพรมประกายอะพี่เห็นคนมุงอยู่
ช่วงนี้ว่ายี่สิบสอง
รับทราบเป็นเช่นไรวหกเมทาไป
คนขับคนไหนล่ะ
พยาบาลคันที่ห้าเมทา
คนไหนครับ
อ้าว
อ้าว
เสื้อขาวไป
อุปกรณ์หนึ่งสองศูนย์บสิบมาแต่เพิ่มเติมวันสุด
คนขับไหม
คนขับไปไหนครับ
มีสี่หนึ่งวยี่ห้าแล้วนะครับ
อ้าว เพิ่นใส่แต่งตัวยังไงครับ
สี่หนึ่ง
เสื้อขาวรองเท้าขาว
คนเจ็บเดือนไปแล้วว่าสั่น
พยาบาลคันที่ห้ายี่ห้าเลยสี่หนึ่ง support
ไม่ถ้าช่วงนี้ผู้บาดเจ็บไม่อยู่รถเนี่ยเดินไปไหนบุเดี๋ยวลองตามกัน
มาแล้วพี่เสื้อขาวหลังรถดำ พยาบาลสี่หนึ่งวสี่เลยเปลี่ยน
ออกมาแล้วเหรอ
อุปกรณ์ไม่เอาอุปกรณ์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ รถอุปกรณ์หนึ่งสองศูนย์เปลี่ยน อ่าที่เกิดเหตุทรัพย์สินและการเสียหายนะขอธนีสี่ศูนย์พร้อมรถยกด้วย เป็น ทรัพย์สินอะไร ถ่ายภาพ ส่งให้ไม่ทัน แต่เป็นเป็นเสากล้องวงจรปิดอะที่ตามรายทางอะไม่ได้ เป็นฟอร์ด ฟอร์ดเรนเจอร์ เมื่อซอนกอไก่รอเรือห้าศูนย์หก ซอสีดำ หกหนึ่งสาม
ตัวใหม่ด้วย
เข้าหาไม่ทันเลย
ขอตัวใหม่ด้วย
สองแปดสองแปด
เสียดายรถ
พี่เจ็บไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เจ็บเนาะ
คอบัตรเลย
เต็มเลยเต็มลำ
ปล่อยไปเต็มเลย
ฮะ
สีนี้เลยที่เราจะเอา
อืม
<laughs> ดำด้าน
อันนี้อันนี้มันเขาทำสีใหม่นะเนี่ยมันไม่ใช่สีดั้งเดิมของรถ
หนูอยากได้แบบนี้แหละ
เป็นสีทำใหม่
มุนผักวะ เสาไฟ
จะถอดแบตบ่
งวดนี้เด้อนะงวดนี้
ไม่ต้องลบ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 หลุดแล้ว
อ๋อโอเค แต่ว่า <laughs> ไฟอันนี้ติดนะ เออมัน เออมันเป็นเพราะมันแตะโค้งหรือเปล่า
เอานี่ไหมพี่ตามไปดู เพราะเพราะเพราะลบมันหลุดเลยดิ ก็มีแต่ยกออกเลย
เออแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันยังแตะอยู่นะ ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่มีอะไรไหมนะ
ถอดแบตดีกว่าพี่
สาย เออมาอันนี้มันยังแตะอยู่เฉยๆนะ
มีถุงมือวะบ่ได้เอาถุงมือ
ผมมีถุงมือกันละเดี๋ยวนะ พยายามอย่าไปจับโดนนะแค่แค่จับพวก ที่มันเหมือนจะเป็นสายก็พอ
ได้ มัน มันสิบสองโวลต์
มันมันก็คันๆอยู่นะ
มันไม่มีถุงมือแล้วพี่ มันต้องมันต้อง save ด้วยมันมันโดนนี้ด้วย
สี่หนึ่งสองไม่ทาแปลง สี่หนึ่งสองไม่ทา สอง ส่งไปเคสเปรต อยู่ในรถสองหนึ่ง เป็นพลตรีก็มาส่งเมธามีหน้าที่ส่ง ไม่มีปัญญาก็ไม่ต้องเอา
ย่างเอาไปเอาซื่อๆเอามาได้นะ
สี่หนึ่งเป็น
ยี่สิบสองที่เกิดเหตุเลขหมายสามตัวท้ายสี่เจ็ดหนึ่งสี่
ครับ
ที่ไหนครับ
ไม่ไม่เจ็บ
รับทราบพยาบาลสี่หนึ่งยี่สิบสองเกิดเหตุ สามสามเจ็ด
เพิ่นบ่เจ็บปานใด เอ้าไฟหลังคาบ่ติดป่ะพี่
บ่ติด
<laughs> ครับนี่เนี่ยครับ เออเสื้อขาวเพิ่นอ้าวไปใส่ละ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายครับไปไหนละ
รถอุปกรณ์หนึ่งสองศูนย์ไม่ทราบประเด็น
ไม่ไม่
สว่าง
เพิ่นจะผอมๆเพิ่นเพิ่นว่าบาดเจ็บครับ
ได้ได้ยังรูปอ่ะ สักครู่สักครู่เดี๋ยวให้น้องบีมส่งลงให้ ตอนที่เกิดเหตุไม่มีคนเจ็บนะแต่ทรัพย์สินราชการเสียหายขอตอนนี้สี่ศูนย์พร้อมรถยก รับทราบไม่เจ็บ ทรัพย์สินราชการเสียหาย รับสองศูนย์ศูนย์หรือไม่ประเด็น ถูกต้องไม่ได้รับสองศูนย์ศูนย์เดินซี รับทราบสองศูนย์ศูนย์เป็นการ ถ้าเป็นฟอร์ดเรนเจอร์นะฟอร์ดเรนเจอร์สีดำ หมวดอักษรกอไก่รอเรือห้าศูนย์หกเจ็ดสามสองกอไก่รอเรือห้าศูนย์หกเจ็ดสามสอง
อืม
เจ็บไปดีแล้วสอบเอารถ
ขาดมาแล้วมาเร็วเลี้ยวเลี้ยวบ่มี
เออเลี้ยววิด
ซุ่ม
ไม่รู้ว่ามีโค้ง
ครับน่าจะไม่ชินทาง
ผ่านร้านผมมาขี่อย่างแรง
อ๋อ
เสียงเบรก แสดงว่าไม่รู้ว่าโค้ง
ครับ ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่ก็ใส่เต็มเลย
ลืมเบรก
คาดว่าไม่เอกมัยก็ยูซิฟ
ได้แล้ว
ถ้ามาจากเส้นนี้นะ
ถ้าถ้ามาจากเส้นนี้นั่นไงพี่เขาเพื่อนพี่เขาหรือเปล่า ใช่ไหม
มาเร็วเร็วเกิน
นะ
มาเร็วเร็วเกิน
เอ้าอันนี้
สบายดี
มาจากไหนนี่
กูมาจากร้านพี่ ไป
อ๋อ
กลับแล้ว
กลับแล้วเหรอ
โอ้เสียงอย่างดัง
อ๋อ
เออนั่งกินหน้าร้านเมื่อกี้
อ๋อ
ไปแล้วเพื่อน
โอเคเจอกัน
เจอกันนานสบายดี
เอ้าตอนนี้อยู่นี่บ่หรือว่าอยู่ไหนอยู่สาขาไหน
อยู่นู่น